สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของวิธีการติดตั้ง Line Official นะคะ เราโหลดแอป Line Official มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วมันจะถามว่าอนุญาตหรือเปล่า เรากดอนุญาตเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงทะเบียนนะคะ หรือเข้าสู่ระบบด้วย Line เลยค่ะ อ่า เข้าสู่ระบบการสมัครสมาชิกนะคะ กดซ้ำไปอีกรอบ ถ้ามันไม่ไปก็กดอีกรอบนึงนะคะแล้วก็กดอนุญาตนะคะ ถ้ามันเด้งไปที่ไลน์ปกติเราเราก็ออกมากดอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วก็สร้างบัญชีเลยค่ะ
มาต่อกันค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ชื่อบัญชีเราก็ใส่เป็นชื่อเราเลยนะคะ โค้ชแมง นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกประเภทธุรกิจนะคะ เราจะเลือกเป็นอะไรดี ความสวยความงามองค์กรนะคะ สถานบริการ เป็นแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ เว็บไซต์เนาะ ค้าขายหรือร้านค้านะคะ ก็ได้นะคะ ทีนี้ร้านค้าเรา ร้านค้าอะไรนะคะ มีร้านออนไลน์ไหม อ่าเป็นร้าน เราร้านขายปลีก เครื่องสำอางอาหารเสริม โค้ชก็เลือกร้านค้าเหมือนกันนะคะ เราสามารถเลือก ที่มันตรงกับธุรกิจหรือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้นะคะ นี่เราเอาร้านค้าปลีกขายเสริม บริษัทตั้งนะคะ อยู่ที่ประเทศไทย เราเลือกประเทศให้ถูกต้องนะคะ ชื่อนะคะ บริษัทก็ชื่ออินดีมเลย บริษัทอินดีม พิมพ์ให้ถูก อินดีม อินเตอร์เลย เปลี่ยนชื่อไปเลย ไม่เป็นอินดีมกรุ๊ปละ อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีเมลกรอกอีเมลให้ถูกต้องนะคะ อีเมลของเรานะคะ แล้วก็กดตกลง เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเราเปลี่ยนได้นะคะ ไอ้ประเภทธุรกิจเนี่ย มันไม่ได้มีผลอะไรนะคะ แล้วสร้าง Account ต่อไปเลยนะคะ อ่า Account เรียบร้อยแล้ว คือข้อความมันเด้งไปที่ไลน์ปกติของเรานะคะ เราก็กลับไปที่หน้าแรกนะคะ เสร็จแล้วกดยอมรับค่ะ กดยอมรับแล้วก็เริ่มใช้งานเลย เลือกนะคะฟีเจอร์เนาะก็เลือกเป็นตอบแชทด้วยตนเองเมื่อได้รับข้อความจากลูกค้า ตอบ ไป แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ รูปภาพของเรานี่แหละเนาะเราก็เลือกรูปของเรา โค้ชแมงก็เป็นรูปโค้ชแมงเลยเสร็จสิ้นนะคะ ทำให้สวยงามเนาะมันสามารถย่อขยายได้นะคะ รูปภาพของเราอ่ะจะย่อให้เล็กๆก็ได้ หรือให้ใหญ่ๆพอดีก็ได้ แล้วก็จับเลื่อนนะคะ อ่ะเสร็จสิ้นนะ เริ่มใช้งานได้เลยนะคะ อ่ะปิดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ได้แล้วในเรื่องของ Line Official แล้วก็ในส่วนของข้อความทักทาย ในช่วงแรก นะคะ เรายังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะ อืมเราจะใช้ข้อความทักทายเป็นตัวเราเองก็ได้ ยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรจนกว่าเรา อ่ะเป็นลายนี้นะคะที่ทำมาใหม่อ่ะเราก็พิมพ์ทักทายตัวเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะแล้วก็ไปดูที่ Line Official นะคะ ว่าเราสามารถพิมพ์ตอบโต้ตัวเองได้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่มีผู้มุ่งหวังเข้ามาเนี่ย เราจะได้พิมพ์ได้นะคะ อ่ะ อันนี้เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้วนะคะ เราก็กดออกเลย กดย้อนออกเลย แล้วก็นี่กดมาตรงนี้นะคะ พิมพ์ทักทายเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหม เนี่ย แสดงว่าแบบนี้เราคุยกันได้นะคะ เพราะว่ามันจะเด้งไปที่ไลน์ปกติของเราด้วยนะคะ ก็แค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของอ่า step ถัดไปอ่ะผู้นำที่ดูแลเขาจะค่อยๆสอนเรานะคะ แต่ในเบื้องต้นน่ะ เรายังไม่ต้องใส่อะไรก็ลบไปก่อนก็ได้นะคะ ไปดูวิธีว่า ถ้ามีผู้มุ่งหวังทักมาเนี่ยเราสะดวกแล้วก็ วิธีไหนที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปิดการขายได้ หรือว่าทักทายผู้มุ่งหวังแล้วคุยกันเนี่ยรู้เรื่องและเข้าใจนะคะ หรือจะใช้ตามรูปแบบผู้นำที่เขาใช้กันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ